นี้ดับระหว่างทางเดินออกไป ตรงด้านหลังตรงนี้
ผมยิงผมยิงเพดานได้อยู่
เออคุณคุณยิงที่ตัวผมหน่อย
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
อ่ายิงยิงตัวผมด่วนเลยผมกำลังจะตาย
ยิงออกมาออกมาคุณนี่ออกมา
อ้า
คุณนี่
เอาละเจ้าหน้าที่อาร์ตวันนี้เว้ยคุณอาร์ตผมนี่จะได้เปิดหวอก่อนเปิดหวอก่อน
ยิงแล้วเหรอเรา
นี่คุณสังเกตอะไรไหม
สังเกตอะไรเฮ้ยกระเจ้า
นี่ ผมนี่ถอยรถคันใหม่มาแล้ว
เออไปเร็วๆสี่กิโล
ผมบอกเลยหน่วยงานของเรานั้นจะพัฒนาไปอีกขั้นเว้ยคุณอาร์ต
เออสี่กิโลคุณเฮ้เอาให้สุดเอาให้สุด
อ้าวโอ้สี่สี่กิโลเลยเหรอคุณเห็นควันไฟด้านขวาไหม
เออเห็นว่า
โอ้ยควันลอยสูงขนาดนี้ผมบอกเลยว่าหายนะแน่ๆคุณอาร์ตผมว่านะป่านนี้เนี่ยน่าจะไหม้ทั้งหลังแล้วเอาละหลบไปหลบไปอาจจะให้เปิดไฟเลี้ยวโอ้โหทางมันแคบรถมันยาวคุณอาร์ต
เออ
ใจเย็นไม่ชน
ใจเย็นๆเราต้องเลี้ยงดีๆ
ผมบอกเลยว่าไม่มีการชนเกิดขึ้น professional มาเอง
ไม่ชนไม่ชน เออไม่มี เออเราจะแซง
เอาละหลบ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 
เราจะแซงเลี้ยวขวางหน้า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 
เลี้ยวขวาโอเคโอเค เออ โอ้โหโอ้ยชนเสาจนได้แต่อย่างน้อยก็ไม่ชนคนอื่นเว้ย
โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ก็ถอยชนไปแล้วไง
อ่ะจะชนแล้วอ่ะโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเราเนี่ยมาถึงที่หมายแล้วคุณอาร์ตเรามาถึงที่หมายแล้วเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวอาจารย์เลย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 โอ้โหชนจนได้
เออ อีกแล้ว หักหักหักขวาหักขวา โอ้ my god
ไม่เป็นไรคุณอาร์ตนี่นี่นี่อีกนิดเดียวเท่านั้นแล้วคันนี้มันแซงเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
นั่นเด้เฮ้ยโหคุณเฮไอ้พวกนั้นมันเดินมาเกี่ยวรถแล้วเราก็โดนอุบัติเหตุดื้อๆเลยว่ะ
อุ้ย ชนมันเฉยเลยเอาละถึงแล้ว
เออ
ลงลงลงคุณอาร์ตลงลง ลง
go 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 ลงยังไงรถคุณ
จอดแล้วจอดแล้วแล้วทำไมลงไม่ได้วะ
ดิ คุณจอดดิรถคุณไหลอ่ะคุณ
โอเคโอเคนิ่งนิ่งสนิทโอเคถึงแล้วเอาละคุณอาร์ตรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสองชั้นนะคุณอาร์ตมีบันไดพาดไว้เลยแสดงว่าเรานั้นเนี่ยน่าต้องขึ้นบันไดไปเว้ยคุณอาร์ต
คุณนิดคุณตั้งแบ่งมือ เออ เออ
เอาควันดับไปแล้วเอา
แล้ว เฮ้ยยังไงเนี่ยไฟดับเหรออ้าวกลับบ้านไปกลับบ้านดีกว่าไป
เอากลับบ้าน กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก่อนคุณอาร์ตผมว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเว้ยถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
เออนั่นแหละสิเดี๋ยวนะ
ผมยังได้ยินเสียงไฟเนี่ยที่กำลังไหม้รุกโชนอยู่ในบ้านเว้ย
เออคุณปีนบันไดขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมรูชั้นแรกเอง
อ่าเอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะเข้าไปช่วยผมว่านะเราน่าต้องเข้าไปช่วยผู้รอดชีวิตไว้คุณอาร์ต
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเนี่ยกำลังหาอุปกรณ์อยู่
เอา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 อุปกรณ์ก่อนเอาอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์อยู่ไหนบ้างวันนี้
เนี่ยเปิดตู้เปิดตู้เอาล่ะตอนนี้เรามองหาตรงนี้ผมได้ขวาแล้วผมได้ขวาแล้ว
เอาละผม ผมได้แฉลงมาเดี๋ยวผมงัดประตูด้วยแฉลงก่อน
อ่า เอาล่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นชั้นสองเรามีบันไดคุณอาร์ต
โอเค
เราต้องระวังอ่า backdraft ด้วยนะ
ประตูหน้าประตูนี่คือแบบว่า
เฮ้ย ผมเจอผู้รอดชีวิตแล้ว
อยู่ไหนชั้นสองเหรอ
ชั้นสองชั้นสองผมมาแล้วผมมาแล้ว เอาละ
อุ้ยโหข้างข้างในไฟไหม้
อึ๊บ เฮ้ยคุณช่วยปิดไฟหน่อย
ลุกลาม เอ้ยแป๊บนึง ผมยังไปไม่ได้ผมยังเข้าไปข้างในไม่ได้เลย
เอาตอนนี้ข้างในนี้ควันแบบขโมงโฉงเฉงมาก โอ้โห ลงไปไม่ได้คุณอาร์ต
คุณนี้ระวัง
ไม่ต้องห่วงผมมีลูกน้องลูกน้องเขากำลังช่วยดับไฟให้เราอยู่คุณเคลียร์ทางข้างล่างไว้เลยนะคุณเคลียร์ทางข้างล่างไว้
นี่ไงผมเคลียร์ ผมกำลังเคลียร์อยู่ใจเย็นเจน
อ่าผมกำลังไปผมกำลังไป อุ้ยคุณอาร์ตถ้าระหว่างนี้คุณว่างเนี่ยคุณไปต่อสายเพิ่มได้นะ
เออผมเปิดประตูผมเปิดประตู ได้เลยเดี๋ยวผมต่อสายเพิ่มเปิดประตูก่อนโอเคไฟแรงมาข้างหน้าแล้ว
เออจัดการให้เรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ ตอนนี้เรียกได้ว่าไฟนี่ลุกโฉลุกโถมมากที่ทางลงชั้นสองคุณอาร์ตคือลงไปไม่ได้คุณอาร์ตเดี๋ยวผมน่าน่าต้องวางผู้รอดชีวิตไว้ตรงนี้ก่อนเอาละเอาละผมเนี่ยกำลังลงไปช่วยต่อสายเราต้องรีบดับไฟก่อนคุณอาร์ตไม่งั้นเนี่ยเราเอาผู้รอดชีวิตแล้วใครใครขับไอ้นี่วะเนี่ยคุณอาร์ตคุณทำอะไรเนี่ย
ผมเอง คุณคุณจะเอากระเช้าขึ้นไปรับคนเจ็บเปล่า
เฮ้ยเออว่าคุณจัดการยื่นกระเช้าไปเลยยื่นกระเช้าไปเลยเดี๋ยวผมเนี่ยไปไปอุ้มคนเจ็บมาก่อนเอาละคุณอาร์ตผมมาแล้วผมมาแล้วคุณอาร์ตผมมาแล้วกระเช้ามากระเช้ามาเร็ว
ไปมาแล้ว เน่เน่เน่บันไดมาแล้วบันไดมา
ไหนไหน
ดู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 
ยื่นมาเร็วยื่นมาเร็ว
ยืดอยู่
คุณว่าไอ้กระเช้าแบบนี้เนี่ยผมสามารถไปได้ปะเฮ้ยไปได้ไปได้เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปได้ปะ มันมาแล้วโอ้โหลุกลุก
เฮ้ยไอ้ลวก โอ้ขาหักขาหัก
อ่ะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนตรงบันไดได้แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นคุณอาร์ตแต่ผมว่านะคนป่วยน่าจะใกล้ตายแล้วคุณอาร์ตลงมากระแทกพร้อมกับผมเนี่ยเอาละตอนนี้ผมเอาผู้รอดชีวิตมาส่งไปที่ยังมีอีกคนนึงคุณอาร์ตเอาละเอาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาผู้รอดชีวิตอีกคนนึงนะระหว่างนี้เนี่ยคุณจัดการต่อสายไว้รอเลย
ได้เลยคุณนี้ได้เลย
ทำให้เรียบร้อยเผื่อว่าเราเนี่ยต้องใช้กระเช้าอีกรอบหนึ่งคุณอาร์ต
ได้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 ผมต่อไปแล้วกระเช้าอ่ะ
เอาละผมเจอผู้รอดชีวิตอีกคนนึงแล้วอยู่ชั้นสอง
โอเค
เอาละคุณอาร์ตขึ้นกระเช้ารอเลย
ได้เลยได้เลย
หวังผมหวังว่านะฮะคราวนี้ผมจะไม่ร่วงตกกระเช้าไปนะเอาละ
เออผมมองผมไม่ล่วงหรอกเชื่อผมดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมรู้วิธีใช้แล้วอึ๊บเอาละอึ๊บจึ๊บปึ๊บปั๊บ <laughs> คุณเห็นท่าผมไหมคุณเห็นท่าผมขยับไหม
มันล่วงอีกแล้วเหรอ
นี่ผมมาแล้วคุณอาร์ตจึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บเอามาถึงแล้วออกยังไงวะเนี่ยออกไงวะเนี่ยผมติดอยู่ในบันได
ติดอยู่ในบันได
ใช่ผมออกไม่ได้โอเคได้แล้วได้แล้วโอเค
เออมันมีผู้รอดชีวิตอะ
ในห้องครัวอีกเหรอ
อยู่ในคิทเออ
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้คุณอาร์ตระหว่างนี้เดี๋ยวนะคุณช่วยมาดับไฟด้านหน้าก่อนเดี๋ยวผมหาทางเข้าไปก่อน
ผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าสมมุติว่าผู้รอดชีวิตติดอยู่ในห้องครัวไว้คุณอาร์ต
อ่า
ผมว่ามีโอกาสที่ เออเอ้ยไฟห้องครัวไม่ได้ไม่เป็นไรคุณอาร์ตไฟห้องครัวไม่เป็นไรเอาละมานี่
แล้วคุณไปไงอ่ะ
ผมผมมาแล้วผมอ้อมมาแล้ว นี่ผมพาเข้ามาแล้วคุณอาร์ต
เฮ้ยสุดยอดนะว่ะวันนี้
ไม่ต้องห่วงตอนนี้ผู้รอดชีวิตทั้งหมดเนี่ยปลอดภัยแล้วคุณอาร์ตผมเนี่ยอ้อมไปหลังบ้านเว้ยผมเจอทางเข้าอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เร็วมานี่เร็ว ที่เหลือเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเราในการดับเพลิงแล้วเอาล่ะคุณอาร์ตเราจะต้องเร่งดับเพลิงให้เร็วที่สุดนะตอนนี้รู้สึกว่าเราเนี่ยจะทำงานช้ากันมากเลยเอาล่ะตอนนี้เหมือนว่าเราเนี่ยจะสามารถทะลวงเข้าไปได้แล้วนะคุณอาร์ต
คุณลองเข้าไปก่อนคุณลองเข้าไปก่อน
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยดับด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายเนี่ยไฟมันลุกท่วมมากเลยรู้สึกว่าประตูของเราเนี่ยไฟไหม้
เอาล่ะผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วคุณนี้
โอเคเรียบร้อย บนฝ้าเพดานบนฝ้าเพดานเอาละฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหาคุณอาร์ตเอาละคุณอาร์ตห้องนี้ของผมเนี่ยใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นห้องนอนเด็กนะมี
อ๋อห้องนอนเด็กเหรอ
ห้องนอนสองชั้นคุณระวังนะเว้ยเวลาฉีดเนี่ยพยายามอย่าฉีดไปโดนหน้าต่างเพราะว่าถ้าฉีดโดนหน้าต่างเนี่ยออกซิเจนมันเข้ามาแล้วออกซิเจนนั้นเนี่ยมันคืออาหารของเปลวเพลิงเว้ยฉีดเพดานไว้ผมจัดการด้านล่างเองน่าจะไม่มีปัญหาไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติเราไม่ฉีดด้านบนเพดานด้วยเนี่ยไฟมันจะร่วงออกมา
ได้เลยคุณนี้โอ้โหเรียบร้อยว่ะ
เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยภารกิจเคลียร์เฮ้ยโอ้โห Diving Time Medium Mission Time Fast คุณอาร์ตนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราเนี่ยทำภารกิจได้ไวขนาดนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันช้านะเว้ยแต่ให้ตายสิมันเร็วมากเลยนะเนี่ยเอาล่ะเรามาอีกครั้งหนึ่งคุณอาร์ตผมบอกเลยว่าในคราวนี้นะฮะเราจะต้องไปที่บ้านหลังหนึ่งเว้ย
โอ้วะ เออ เออคุณต้องไปอีกสามกิโลอ่ะ
มันก็บ้านหลังหนึ่งทุกครั้งแหละที่ไฟไหม้อะ
ก็ใช่ดิ
เอาล่ะตอนนี้เรากำลังจะเข้าถนนหลวงเพื่อที่จะเดินทางไปยังอาจารย์เฮ้ยเกือบชนโอ้ยโอ้ยชนป้ายไปแล้วตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นควันไฟเลยหรือว่าเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันเป็นตึกสูงก็ไม่รู้คุณอาร์ต
อ่ะ เออโอ้โห เออนั่นน่ะดิคุณนี่
หรือว่ามันอาจจะอยู่ในทิศที่เรานั้นยังมองไม่เห็นก็เป็นได้เอาล่ะคุณอาร์ตเราเห็นเป้าหมายอยู่ด้านหน้าแล้วแต่ผมไม่เห็นควันไฟเลยแฮะ
เออนั่นน่ะสิมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจของเราในครั้งนี้คืออะไร อย่าบอกนะนั่นไงควันไฟมาแล้ว
อยู่ไหนวะโอ้โห
นี่ไงด้านซ้ายโอ้โหไฟลุกท่วมเลยสงสัยเพิ่งลุกเมื่อกี้แล้วทำไมเราไม่ลง
เออ นี่อ่ะได้ลงแล้ว
โอ้ย ไหม้หลังคาเกรียมเลยคุณอาร์ตเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยอาจต้องใช้บันไดที่เราได้มาในการดับไฟบนหลังคานะ
โอเค
เอาละปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณแล้วกันระหว่างนี้เดี๋ยวผมเนี่ยทำการต่อสายเอาละตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ได้เลย
ดำเนินการ
ครับผม
เอาละตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยไปทำการต่อสายเพิ่มเติมก่อนระหว่างนี้คุณเนี่ยจัดการขึ้นกระเช้าของคุณไปเลยเปิดอุปกรณ์ของเราก่อนเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะเข้าไปจะว่าไปเนี่ย
ครับผม
ผมว่านะน่ามีผู้รอดชีวิตติดอยู่ข้างในด้วยแหละเดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าไปช่วยเขาสักหน่อยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งขึ้นกระเช้าคุณอาร์ตคุณลงมาระหว่างรอเนี่ยต่อสายก่อนเราต้องดูก่อนว่าผู้รอดชีวิตนั้นอยู่ตรงไหนเว้ย
หัว ได้เลยคุณนี้จัดไปจัดไป
คุณต่อสายให้ผมเนี่ยสามสายเลยเดี๋ยวผมลองหาผู้รอดชีวิตก่อนอ่า
สามสายแล้วนะโอเค
เอาล่ะลองดูรอบๆยังไม่เจอเอาล่ะตอนนี้มองด้านบนโอ้โห
อะไรคุณนี้
ไฟไหม้เกรียมเลยด้านบนผมว่าน่าจะไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่ห้องข้างบนอย่างแน่นอน
โหถ้ามีนี่ก็คือน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
น่า น่าจะเป็นบาร์บีคิวไปแล้วคุณอาร์ตเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ดีกว่าผมว่าห้องนี้น่ามี ฮึบ
เอาละผมต่อสายไว้ให้คุณเฮละ
เปิดประตูสิ ประตูล็อกเหรอเอาละ มีใครอยู่ในนี้ไหม เปิดประตู ผมกำลังมองหาผู้รอดชีวิตอยู่โอ๊ยผมเจอผู้รอดชีวิตแล้ว
เราผมต่อสายคุณเฮละ อยู่ชั้นไหน
ชั้นสองคุณอาร์ตโอ้โหอยู่หน้าห้องไฟไหม้เลย
โอ้โหผม โอ้โหตายแล้วแป๊บนึงนะคุณเฮผมขึ้นไปขยับไอ้นี่บันไดให้
เอาละ ผมกำลังหาทางที่จะลงไปเอาละคุณอาร์ตเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยต้องพาผู้รอดชีวิตเออจะว่าไปชั้นชั้นหนึ่งมีไฟไหม้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวบันไดผมไปไม่สุดว่ะไปไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรคุณอาร์ตผมเนี่ยจะพยายามหาทางลงเองคุณต่อสายรอไว้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยต้องดับเพลิงด้านบนหลังคาแล้ว
ผมต่อแล้ว โอเคผมต่อไปแล้วคุณนี้
ผมเนี่ยน่าพาผู้รอดชีวิตออกมา ทางชั้นล่างได้ชั้นล่างยังไม่ไหม้คุณอาร์ตเหมือนว่าไฟจะไหม้แค่ชั้นสอง
โอเครับทราบ
เอาละประตูล็อกหมดเลยเว้ยอืม เดี๋ยวผมขอพังประตูก่อน
เฮ้ยคุณนี้ คุณไหวปะเนี่ย
เออ เออ เปิดประตูคุณอาร์ตผมขอแฉลงเอาแฉลงมา
ว่าไง ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมแสดงไปให้
เอาแฉลงมาด่วนเลยตอนนี้ทำไมทำไมมันเอาขวานจามประตูไม่ได้วะ
เอาละผมกำลังงัดคุณนี้เตรียมตัว
เอาละคุณอาร์ตงัดไปงัดเร็วโอเค
มาแล้ว
ผู้รอดชีวิตรอดแล้ว ผมไม่รู้ว่ามีผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะคุณอาร์ตระหว่างนี้คุณสามารถขึ้นไปดูได้นะเอาละส่งไปที่เรียบร้อย
โอเคคุณนี้
ตอนนี้ เราต้องไปปิดระบบไฟก่อนคุณอาร์ตคุณปิดหรือยัง
ผมปิดเรียบร้อยแล้วคุณนี้ผมเจอแล้ว
โอเคเรียบร้อยที่เหลือนะฮะเป็นหน้าที่ในการดับไฟบนหลังคาคุณอาร์ต
โอเคจัดไปคุณนี้
เอาล่ะผมส่งสายยางให้ลูกน้องแล้วเหลือขึ้นกระเช้า
เฮ้ย ตรงนี้มีคนเจ็บสองคนคุณนี้มาช่วยหน่อย
ยังมีอยู่อีกเหรออ๋อนั่นไง
เอออยู่ข้างล่าง
ผู้รอดชีวิตอยู่ห้องรับแขกใช่ไหมโอเคผมกำลังเข้าไปผมกำลังเข้าไป
ใช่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 
ประตู
นี่ผมเปิดประตูให้แล้ว
โอเคมีคนใช่ไหม
สองเอออีกอีกคนนึงคุณไปรับมาเร็ว
โอเครับแล้วน่าจะไม่มีปัญหาเอาละฝากผู้รอดชีวิตด้วยครับเอาละเคลียร์ หวังว่าจะไม่มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่อีกนะคุณอาร์ต เอาละระหว่างนี้ฮะคุณอาร์ตนี่ผมจะมาทำการนะฮะดูแลกระเช้าอันนี้
เฮ้ยเขามีคนการการดูแลกระทุงกระเช้าโอ้โห
ผมว่านะมันมันจะต้องใช้ได้เว้ยมันเป็นแบบว่ารถของหน่วยงานของเพื่อนเราอ่ะมันมันจะต้องมีวิธีใช้เฮ้ยเฮ้ยคุณมาขึ้นกระเช้าเลยคุณอาร์ตคุณมาขึ้นกระเช้าเร็ว
โอเคผมลงไปผมลงไปอยู่ไหนเนี่ยกระเช้าคุณน่ะ
นี่ไงด้านหน้านี่นี่คุณมาคุณมาคุณมาเอาละคุณอาร์ตพร้อมหรือยังผมเนี่ยจะพาคุณขึ้นไปนะฮะเอ่อเรียกได้ว่าดับเพลิงข้างบนเว้ย
โอเค
นี่อุ๊ยลอยขึ้นไปแล้วลอยขึ้นไปแล้วเอิร์ดเอิร์ดยืดไป เอาล่ะเหมือนว่าคุณจะสามารถใช้เครื่องดับเพลิงที่อยู่บนกระเช้าได้นะ
เอาล่ะคุณมาผมไม่เห็นใช้ได้เลยคุณนี้
ได้ไหม เอาล่ะคุณอาร์ตมา
เอา
ผมจัดการด้วยตัวผมเองแล้ว
ถึงเลย อะไรวะเนี่ย
นี่ผมบอกเลยว่าผมไม่รอคุณแล้วการที่อยู่บนนี้เนี่ยเราก็สามารถควบคุมได้แล้วก็ฉีดน้ำอาจจะ
ไหนอะคุณฉีดน้ำยังอะ
เออ ผมว่านะ
เออ
ผมว่าเราไม่ได้ต่อสายแน่เลยว่ะคุณอาร์ต
คุณไม่ได้ต่อสาย
ผมว่า ผมว่าเราต้องไม่ได้ต่อสายแน่ๆเลยว่ะคุณอาร์ตมันต้องต่อสายปะวะ
ทำไมมันเชมันฉีดน้ำไม่ออก
เฮ้ย เออคุณเอาสาย supply เนี่ยไปต่อใส่ใส่ตัวนั้นนี่เพราะว่ามันไม่มีไม่มีน้ำเข้าไงมันก็จะฉีดน้ำไม่ได้
นี่ไงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออไหนฉีดดิ
ฉีดแล้วมาแล้ว
เอาวา
โอ้ โหคุณอาร์ตคือมันจะดับหมดเลย <laughs> เพื่อนเรา
เออ
มันจะดับหมดแล้วทีมงานเราเนี่ย
เออเฮ้ยโหสายแดงๆนี่เต็มบ้านเลยมันไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
นี่ อ่าเอาละเอาละ เอาละผมกำลังฉีดอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนว่ามันจะให้เช็คอะไรสักอย่างเนี่ยคุณไปเช็คซิเขาบอกว่าประตูหน้าประตูหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้
รอ
อ่าตอนนี้ผมกำลังดับไฟบนหลังคาอยู่รอผมสักครู่หนึ่งแล้วไฟชั้นสองเป็นไงบ้างเนี่ยคุณอาร์ต
มันเข้าไปดับไม่ได้คุณฮิ
เพราะอะไร
มัน เพราะว่ามันมีไอตัว Backdraft รออยู่ข้างหน้าตึมเลยอะ
โอเคโอเคคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะลงจากกระเช้าไปเพราะว่าหลังคาของเราเนี่ยดับไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปช่วยจัดการในไม่ช้าการที่เราเจอ backdraft นั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคุณอาร์ต
เราต้องทำการอุดไม่ให้ออกซิเจนในเนี้ยมันเยอะเกินไปแล้วก็
อื ม
ทำการเตรียมเปิดประตูแล้วเราก็หลบให้ดีเพราะไฟมันจะพุ่งออกมาไงล่ะ
เราต้องระวังให้ดีคุณอาร์ตหรือว่าเราควรจะหาช่องทางระบายควันออกไปทางด้านอื่นบ้างถ้าอย่างนั้นเราเนี่ยไปจัดการหน้าต่างทางด้านนอกเนี่ยน่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่าคุณอาร์ต
เนี่ยผมกำลังเปิดหน้าต่างภายในให้อยู่เนี่ย
เฮ้ยภายในนะปิดไว้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเปิดหน้าต่างด้านนอกกันเอาล่ะคุณอาร์ตผมว่านะน่าเป็นห้องนี้เว้ยห้องนี้ที่ที่ผมเนี่ยมารออยู่แล้ว
เอ้ยคุณนี่โอ้คุณ ปีนไปแล้วเหรอ
อ่า เอาละโป๊ะแล้วผมลงมาผมหลบก่อนไม่รู้ไฟมันจะระเบิดหรือเปล่า เอาละฮะตอนนี้ผมระบายควันออกมาละ
เอ้ยโอเคแบ็คดับหยุดแล้ว
backdraft อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคน่าจะดับได้ไม่มีปัญหาแล้วคุณอาร์ตผมว่าห้องนี้นะน่า
โอ้ยคุณนี่เร็วๆต้องดับแล้วเร็ว
อะไร จะดับได้ยังไงแล้วผมไม่มีสายยางคุณไม่ต่อไว้เนี่ยเอาล่ะเร็วเข้าคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยน่าจะสามารถดับไฟในห้องนี้ได้อย่างง่ายดายแล้วนะเราเนี่ยพยายามปิดกั้นโอ้ยใครมาฉีดน้ำออกมาจากห้องวะน่ะเดี๋ยวผมเนี่ยกำลังตามไปผมกำลังตามไปช่วยอยู่โอ้โห อือหือคุณอาร์ต ด่วนด่วนผมกำลังจะตายผมเข้ามาผมผมออกดีกว่า
ว่าไง คุณออกไปก่อน
ผมออกดีกว่าผมไม่ไหวแล้วอือหือผมกำลังจะตายโอ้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 ย โอ้ยฉีดน้ำดับตัวเองก่อนอืมเอาละผมว่าผมน่าจะเข้ามาได้แล้ว ตอนนี้ดับระหว่างทางเดินออกไป ตรงด้านหลังตรงนี้
ผมยิงผมยิงเพดานให้อยู่
เออคุณคุณยิงที่ตัวผมหน่อย
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
อ่ายิงยิงตัวผมด่วนเลยผมกำลังจะตาย
ยิงออกมาออกมาคุณนี่ออกมา
อ้า
คุณนี่
เอาละผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งรีบดับให้เสร็จรีบดับให้เสร็จโอ้โหตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทีเอาละห้องเล็กตรงนี้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนี่มันทางเดินนี่หว่าอ๋อมันลามออกไปทางเดิน เอาละเอาละตรงกลางเสร็จไปที่เรียบร้อยคุณอาร์ตเหลือแค่มุมเหลือแค่มุมด้านนั้น
เออ มุมนั้นแหละผมมันดับอยู่
นะ มาแล้ว ผมกำลังช่วยอยู่ผมกำลังช่วยอยู่
นี่ไงเรียบร้อย
เอาล่ะในที่สุดโอ้ยคุณอาร์ต
โอ้
อุ้ยกว่าจะเสร็จเรียกได้ว่าหลังนี้นี่เราใช้เวลานานมากแล้วผมก็ได้ตายไปละครั้งหนึ่งเอาล่ะไหนดูซิโอ้ยการขับรถมานี่เรียกได้ว่ามีเดียมนะฮะภารกิจของเรานี่เรียกว่าโคตร
โอ้ โคตร
slow นะฮะเรานี่ทำช้ามากในครั้งนี้ก็คือมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายกับกระเช้านะฮะ
เออดิ
โอ้ยกว่าจะแบบควบคุมกระเช้ากว่าจะต่อสายอะไรได้นะฮะวุ่นวายชิบเป่งเลยเอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
สำหรับซีรีส์นะฮะสองสหายนักดับเพลิงสุดป่วนของพวกเราแล้วเนี่ยก็น่าจะจบลงภายใน part นี้แล้วล่ะ
โอ้โหจบแล้วนะฮะ
อ่าพอเรียกได้ว่านะฮะเราเนี่ยก็น่าจะทำทุกๆอย่างที่ในเกมนี้นะเนี่ยมันมีให้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและสำหรับสองสหายในเกมหน้านะจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมติดตามชมกันละกันนะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอย่าลืมอะไรอีกวะ
ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
อ่า ถูกต้องครับผมแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า